กว่า ห้าสิบ ชีวิตจากทั้ง เจ็ด อำเภอของจังหวัดสตูล วันนี้รวมตัวกันที่อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park เทศบาลเมืองสตูล เพื่อแสดงพลังความคิดสร้างสรรค์ในโครงการเด็กสตูลสร้างเมือง ที่เปิดเวทีให้น้องๆได้โชว์ผลงานและไอเดีย เพื่อออกแบบอนาคตบ้านเกิดในแบบที่พวกเขาฝันไว้ สิบ ทีม สิบ โครงการถูกถ่ายทอดออกมาผ่านกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง ทั้งสิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยว วัฒนธรรม และอัตลักษณ์ท้องถิ่น ที่ไม่เพียงแค่โชว์ แต่ยังมุ่งต่อยอดได้จริงในอนาคต หนึ่งไฮไลท์ที่เรียกรอยยิ้มคือโครงการ หลงกลิ่นเมืองเก่า ที่ออกแบบเกมบิงโก สอดแทรกเรื่องราวประวัติศาสตร์และสถานที่สำคัญของสตูล
ก็พวกหนูก็เห็นว่าแบบเอ้ยแบบเมืองเก่าสตูลก็มีอะไรที่แบบน่าสนใจเหมือนกันนะแบบทำไมคนถึงยังไม่รู้จักค่ะพวกหนูก็เลยรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำมาเป็นเกมให้น้องๆเล่นค่ะ
อีกหนึ่งผลงานที่น่าประทับใจโครงการ Sweet Journey เดินทางกับหนุ่มตูน ที่หยิบขนมผูกรัก ขนมพื้นเมืองที่ต้องใช้ความอดทนและฝีมือมาต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่
ทั้งรสชาติรสชาติก็คืออร่อยมากๆค่ะ แล้วก็ ก็คือแบบขั้นตอนการทำคือแบบเหมือนว่าเราเนี่ยต้องแบบ ต้องทุ่มเทกับมันนะคะคือแบบใช้ความพยายามในการทำเป็นอย่างมาก
ไม่เพียงแค่เยาวชนเท่านั้น แต่ผู้ใหญ่ในพื้นที่ก็ร่วมให้กำลังใจ
นะครับแล้วก็แล้วก็ผมก็คิดว่าส่วนตัวเนี่ยพอผมเนี่ยสามารถเข้าได้กับคนทั้งสองรุ่น ก็ใช้ความคิดที่ทันสมัยนะครับใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีของคนรุ่นใหม่เนี่ย ไปร่วมกับประสบการณ์ที่คนรุ่นเก่ามีมา สิบยี่สิบ ปี มันก็จะ work มากกว่า เราไม่ต้องแบบว่าคนรุ่นใหม่ก็กับคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าก็กับคนรุ่นเก่าประมาณนี้ครับแล้วก็ ก็ดีใจนะครับที่ที่น้องๆเนี่ยได้มาร่วมโครงการนี้นะครับ
โครงการเด็กสตูลสร้างเมือง จึงไม่ใช่เพียงเวทีโชว์ไอเดีย แต่คือการจุดประกายให้เยาวชนกล้าลุกขึ้นมามีบทบาท ออกแบบบ้านเกิดของตัวเอง ด้วยพลังของความคิดสร้างสรรค์ที่ผสมผสานกับรากเหง้าวัฒนธรรมอย่างลงตัว จากวันนี้ไปเมืองเล็กๆแห่งนี้อาจไม่เล็กในจินตนาการอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน